พี่ครับผมอยากลองของอ่ะ ผมผมวันนี้พี่อยู่ว่าเดี๋ยวผมเข้าไปเลย Mr. Fight อ่ะ
สี่นาทีเลยเหรอ
เอออยากลองผมผมซ้อมอยู่ว่านานแล้วไงแต่ว่าไม่เคยลงนวมเลยสักครั้ง
สี่นาทีนี่เดี๋ยวเจอของผมไปนี่เดอะฮัก
พี่ลองสามนาทีดูก่อน
เอาสามทีก็ได้
สาวถามก่อนลองถามก่อนค่อยสี่โหพี่เดินมาถึงบอกขอสี่นาทีเลยนะ นี่ยืนยังไม่เสร็จนะเนี่ยไอ้กิ๊กกิ๊กมาเลยเนี่ยแล้วพี่มาไหนพี่
ดอนเมืองพี่
ดอนเมืองผมมาทางนี้นะ
โอ้อยู่ที่เดียวกันพี่ พี่อยู่ดอนเมืองเหรอ อยู่ผมอยู่ดอนเมือง
วันนี้ครับผม เดินมาถึงบอกขอสี่นาที รู้เลยว่าไม่เคยซ้อมจริง
อยู่ไอ้เนี่ยก่อนถึงไอ้เนี่ยครับไอ้
รู้ รู้เลยว่าไม่เคยซ้อมจริงขอสี่นาทีมา
เส้นเส้นนั้นก็
อ่ะ นี่ครับผม มาขอท้าประลองกับทีมเป็นไฟครับผม ชื่ออะไรชื่ออะไร
พี่กรณ์นะ
ชื่อกรณ์ถ้าเกิดว่าน็อกได้นะ เอาไปเลยสมาชิกหนึ่งปีไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้า
แถมนวมด้วย
โดนน็อกไม่มีอะไรให้นอกจาก gift voucher เรียนมวยครั้งหนึ่งอ่ะโอเคหนึ่งชกสามวันนี้ก่อนนะเอ้าชกไปไปเลย โอ้ยอุ้ย เอาว่ะ มาสู้วะเนี่ย มาเพื่อสู้วะเนี่ยเอ้ยอุ้ย มาเพื่อสู้ครับ นี่ยักคิ้วใส่ทีนึงยักคิ้วไปที
จริงจริง
จริง
มัดก่อนนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะบอกเวลาให้นะ อุ้ย อุ้ย สู้ว่ะ สู้ว่ะ
เฮ้ยพักก่อน
อุ้ย
จะเหียนตูดแล้วพี่
อุ้ย มีล้วงลำตัวครับใช้ได้อยู่ อุ้ยยังอึดไอ้อ้วมจัดการหน่อยดิให้เขาหน่อย
มัดไป
มัด
ไม่มีเชือกผมว่ามีเห็นตูด
เกงในไม่ใส่ด้วยไม่รู้ว่ามันใส่
เสียเวลาก่อนนะ
อ่ะถือว่าได้พักถือว่าได้พักถือว่าได้พัก
ได้ได้ได้
โอเคอ่ะไปชกไปไปเลย
ไปเลยพี่หนึ่งปีหนึ่งปี
มาตู้เนี่ยไม่ได้มาไม่ได้มาให้ทุบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเช็คฮุกโอ้ยโอ้โอ้เป็นไง เป็นไงบ้างหนึ่ง น้องเอาไม่ไหวเอาไม่ได้ไหวไม่ไหวโอเคสุดยอดครับผมฮะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวโอเคอ่ะเอาลงให้ นี่แต่ว่าใจสู้นะผมว่าใจพี่ก็ได้อยู่นะ
อย่าเพิ่งรีบลุกนั่ง
นี่
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อนพี่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นั่งนั่งไปก่อน
ต่อให้น็อกเราไม่ได้นะ แต่มาถึงนี่นะผม เดี๋ยวถ้าอยากจะเก่งขึ้นน่ะเดี๋ยวมี gift voucher ให้เรียนนะ ครั้งหนึ่งในคลาส
มาเรียนมวยใส่กางเกงในด้วยนะพี่
เออใส่แดงด้วย เดี๋ยวมันตรงเตงโอ้โหสะบัดไปสะบัดมา โอเคครับผม ใครอยากจะมาลองลงนวมมาได้นะคือ อ่าใครล้มพวกเราได้นับได้นะ เอาสมาชิกหนึ่งตีแต่ถ้าเกิดว่า แค่มาเนี่ย เดี๋ยวเรามี gift voucher ให้ทุกคนนะ เรียนมวยฟรีหนึ่งครั้งนะ กับสิงห์อ้วมนะเป็นเป็นคลาสรวมนะผม โอเค Mr. Fight Street Camp ฝากแล้วผม เปิดเร็วนี้